อันดับแรกเลยค่ะทุกคน ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขากันเนาะ วันนี้ขอขอนเห็ดงามๆให้ลูกด้วยนะคะ สาธุสาธุ เข้าไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาป่านี้อีกแล้วนะคะ ป่าเห็ดนางรมสีทองเนาะ ขวัญจะเรียกว่าเป็นป่าทองคำก็ว่าได้นะคะ ก็หลังจากที่ขวัญทิ้งป่าไว้ประมาณน่าจะ สามสี่ วันแล้วนะ แล้วฝนก็ลงมาตั้งสองรอบเนาะ เอ่อ วันนี้ขวัญก็เลยกลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าขวัญจะได้เห็ดเยอะไหมเนาะวันนี้เนาะ ไปกันค่ะ เห็นแล้วค่ะทุกคนจุดแรก นั่นไงคะ เห็นไหมเหลืองอลามอยู่ตรงนั้นนะคะ ไป เราเดินเข้าไปกันเลยค่ะ อื้อหือ สวยนะเนี่ย อื้อหือ จุดแรกกอแรกเลยนะคะของวันนี้ ค่อยๆเนาะ ค่อยๆเนาะ ได้แล้วค่ะ ดอกแรกของวันนี้นะคะ สีเหลืองอลามเขายังสดๆอยู่เลยค่ะ หอมอะ โชคดีค่ะ โชคดีวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกเล็กๆอยู่นะคะ เอาได้เนาะนี่ขวัญก็จะ พับขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่แล้วก็ตรงนี้ ได้ไหม ขอตัดแล้วก็ค่อยดึงออกมานะคะ นี่สวยงามมากเลยวันนี้สีสวย เดี๋ยวขอใส่ถุงไว้ก่อนนะคะ วันนี้มาเก็บเบาๆค่ะทุกคนสบายๆนะคะวันนี้ เอาถุงวางไว้ก่อน ป่านี้นะกว้างมากๆทุกคน เดิน ทั้งวันก็ไม่หมดนะทุกคนนะอันนี้ได้ละ อันนี้เราต้องมุดนิดนึงนะคะ อ้าวนั่นไง เห็นแต่ไกลเห็นแต่ไกลทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม อือหือ กำลังอ่อนๆเชียว ไปค่ะไป ได้อยู่ค่ะวันนี้ได้อยู่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมโอ้โห ขึ้นเรียงกันไปเลย ไปเลยจ้าเก็บเลยเก็บเลย โอ้ยดีใจนี่นี่เห็นไหมเขาขึ้นเต็มเลยเนี่ยทุกคน เร็วมากเร็วมาก โอ้โหดูนั่น เยอะอยู่นะ ทุกคนเยอะอยู่จุดนี้เยอะอยู่ เดี๋ยวขวัญจะเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ใหญ่แมงมุม ต้องระวังหน่อยเนาะ อู้ดูสิมาเดินนี่ไม่เท่าไหร่เห็นไหมรูดเอา ไอ้พวกนี้เต็มขากางเกงเลย นี่ทุกคนจุดนี้ไม่เลวเลยค่ะวันนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ขึ้นยาวไปถึงข้างบนนั้นนะคะ นี่ดอกอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขวัญจะเริ่มเก็บตรงด้านล่างนี้ก่อนเลยนะคะ ไปเก็บทุกคนเก็บ อันนี้ก็ เอานะคะ วันนี้สีเขาสวยๆทุกคนเอ้ย สวยมาก บางอันเขาก็จะดึงทิ้งนะคะอันที่มันเป็น ไม่สะอาดเนาะ นี่ถ้าเกินวันนี้ไปขวัญคิดว่าดูท่า จะเริ่มเน่าแล้วก็แห้งไปนะเพราะว่าฝนมันลงเยอะเนาะทุกคน อ่านี่ก็ปัดปัดไปนะคะ ขวัญชอบเก็บแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยเนาะ กลับบ้านมันจะได้ไม่เหนื่อยมาก อันนี้ไม่เอานะคะ ปล่อยให้เป็นสปอร์ไปเนาะ แล้วก็อันนี้ ทาก ทากอยากกิน คนก็อยากกิน สวยมากอันเนี้ย อุ้ยดอกเขาอ่อนมากทุกคนเลย อ่อนแล้วก็สวย เฉพาะจุดนี้นะ ขวัญว่าเต็มถุงแล้วค่ะ หามุมนี่ทำความสะอาดไปด้วย เราจะได้ไม่เหนื่อยเวลาเรากลับบ้าน ตรงนี้ได้ไหม มันจะยัดอยู่ตรงนี้หน่อยนะทุกคน เฉพาะมุมนี้ก็ฟินแล้วค่ะทุกคน ได้เต็มถุงแล้ว เฉพาะมุมเนี่ย ตรงนี้ล่ะ พอออกมาเลย นี่ ได้แล้ว สวย สวยมาก จุดนี้เดี๋ยวขวัญจะพอบเอานะคะ พอบเอาง่ายๆนะคะ อ่ะ ได้ละค่ะ ได้แล้วได้แล้ว เห็นไหม ครึ่งถุงแล้วนะทุกคน จะพยายามมูฟกล้องไม่เร็วนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเวียนหัวเนาะ บางอันขวัญก็จะปล่อยให้เป็นสปอร์ไปนะคะ อ้าว อันนี้ได้พอไป สวย มีบางคนถามว่าขวัญเก็บไปทำไมเยอะแยะ ส่วนมากขวัญก็ไปแจกเพื่อนๆละค่ะ แล้วก็ ให้คนรู้จักเนาะ แบ่งๆกันไปนะคะ เห็ดป่าของนิวยอร์กเนาะ เพื่อนๆที่อยู่นิวยอร์ก ถ้าใครอยู่ใกล้ขวัญก็ ขวัญก็แบ่งๆให้เข้าไป แบ่งกันกินไปนะคะ นี่สวยมาก อุ๊บ มุมนี้ มันก็เริ่มจะแก่แล้วนะทุกคนเนาะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่ได้แล้วค่ะ สวยงาม ใส่ถุงไป นี่มาหลบอยู่ตรงมุมนี้อีก รอบนี้ดอกเขาไม่ ไม่ ไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่เนาะ เนี่ยประมาณเนี่ยไซส์กำลังดีทุกคน โยนใส่ต้มยำนี่อร่อยเลย ตรงนี้ได้ไหมคะ ได้อยู่เนาะ ตรงนี้ได้อยู่เนาะ นะคะ ขวัญก็จะปัดทำความสะอาดตรงนี้ไปเลยเนาะ ปัดเอาสปอร์อะไรมันทิ้งไว้ตรงนี้จะได้เป็นเชื้อไปนะคะ แล้วก็นี่มีอีกอันนึง พับออกมาเลย วางตรงนี้ก่อน นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้ะ ได้แล้ว นี่อีกอันนึง จุดนี้ถึงจะไม่เยอะอลังการ แต่ก็เกือบเต็มกระเป๋าอยู่นะทุกคนนะ นี่เห็นไหมล่ะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ แล้วก็จะมีที่เหลืออยู่ข้างบนตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น ตรงนั้น เดี๋ยวขวัญจะขึ้นไปนะคะ ขวัญจะขึ้นไปเอา สองจุด อันนี้เดี๋ยว อู้ อันนี้เดี๋ยวต้องทำความสะอาด เพราะว่ามันมี แมลงอยู่ข้างใน หาที่วางมีดไม่ได้อะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะขวัญแยกออกมาอย่างเงี้ย แล้วมันมีอีตัว ด้วงตัวแมลงอะไรอยู่ข้างในอย่างเงี้ยขวัญจะสะบัดเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม สีดำๆเล็กๆนี่ ขวัญต้องปัดทิ้งละไม่งั้นเดี๋ยวไปไต่อยู่ในรถของเราจ้ะ วันนี้จะเก็บแบบ ใจเย็นนะคะแล้วก็ ปัดเอาพวกมาลงแมลงออกให้หมด อ้าวนี่เห็นไหมทุกคนดูนี่ นี่ <laughs> ขวัญต้องปัดออกค่ะ ตายละ เดี๋ยวขึ้นไปเอาข้างบนนั้นต่อเนาะตรงจุดนั้น ตรงนี้ เอายังไงดีตัดตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ แล้วก็พับเอานะคะ มันจะอยู่สูงหน่อยตรงนี้เห็นไหม สวยงาม ลงไปเลยค่ะ จะเต็มแล้วเนี่ยจะเต็มละ แล้วอีกอันหนึ่งเดี๋ยวขวัญจะ มุดมาทางนี้ ได้ไหมเนี่ย ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนี่ไงคะ มุดยากหน่อย อ๊บจะล่วงจะล่วงจะล่วง จะล่วงวางวันนี้ก่อน แล้วก็เหลือนี่อีกนิดนึง โอเคได้แล้วได้แล้ว สวยงาม โอ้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  ไปค่ะไปค่ะ มุดต่อค่ะอันนี้ขนมุดใต้ขอนไม้นะทุกคน มุดต่อมุดต่อ จุดนี้ขวัญว่า น่าจะแค่นี้แหละนะเดี๋ยวขวัญจะมองลงไปข้างล่างก็ไม่เห็นมีแล้วเนาะ เอาทุกคนมาดูนะคะว่าได้เยอะไหมจุดนี้ เนี่ยก็ประมาณนี้เลยทุกคนเกือบเต็มถุงเลยค่ะ เยอะมากเยอะมาก เห็นไหมโอ้เยอะอยู่ค่ะจุดนี้เยอะอยู่ <laughs> กว่าจะเสร็จก็ทำเอาเหงื่อแตกเหมือนกันค่ะจุดนี้ แต่ก็เก็บเบาๆเนาะเพิ่งเริ่มนะคะ ก็ป่าแห่งนี้ขวัญจะคงต้องเดินทั้งวันนะคะ ก็เดี๋ยวเช็คเป็นจุดๆไปเนาะ แต่ละจุดก็มันก็จะมีเยอะมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ แต่จุดนี้ขวัญถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงขวัญจะขอปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุ้นกันอีกนะคะว่าจะมีจุดที่เยอะกว่านี้หรือเปล่า แล้วก็สวยกว่านี้ไหมนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ขวัญก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมนะคะ อันไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ขวัญก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ไปต่อค่ะ